วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเก้า นะครับ มาแล้วมานะฮะวันนี้นะฮะ ต้นหญ้าสูงเลยห่างกัน รดน้ำนะฮะหนึ่งอาทิตย์นะฮะ แล้วก็วันนี้ นะต้นหญ้าฮะขึ้นเต็มเลย นะครับ วันนี้นะฮะก็ได้แรงงานฮะวันนี้ใช้คุณแม่ฮะ น้องสาวแล้วก็น้องเขยฮะว่าที่น้องเขย หมกครับหมกกอไผ่นะครับผม ทั้งหมดฮะ ทั้งกอไผ่ทั้งกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาหมกยังไงฮะ ไม่เรียกว่าหมกเรียกว่าคุมฮะวันนี้เอาฟางมาคุมอ่าวันนี้เอาฟางมาคุมครับนี่นะครับ ได้แล้วได้แล้ว นะอันนี้ฮะว่าที่น้องเขยครับผมมาช่วยเอาฟางนะฮะ คุม ฮะ ดูเรามาดูไผ่ของเรานะครับ น้องเขยครับน้องเขยน้องเขย คุมอย่างนี้เลยนะฮะ ใช้ฟางนะครับฟางข้าวนะฮะ ดูดิฮะไม่มี น้ำเหี่ยวเลยใบเหี่ยวเลยห่างน้ำมาอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ หนึ่งอาทิตย์นะครับ เหี่ยวเลยดูกกอื่นๆบ้าง อันนี้ยังไม่ได้หมกอันนี้ยังไม่ได้ คุมเลยนะฮะ สภาพครับต้นไผ่สูงฮะ สีเขียวมันจี หน่อนี้ฮะนะ บินขึ้นแล้วครับผมเตรียมสร้างเป็นลำแม่ได้เลย เป็นยานอวกาศนะครับผม โอ้ไผ่สูงท่วมหัวเลย อืม
ต้องเดินดูอีกอะเดินตามท่อเลย
หมกนะครับผม เอาฟางมาคลุม
เก็บเชือกนะเต้เชือกนะเชือกนะเหนียวมากสีขาวนะ
เทียบขนาดหนอนะฮะซองใส่ โทรศัพท์ซัมซุงเอเจ็ด เลยมานี่แล้ว เดี๋ยวลำนี้ฮะเราจะเลี้ยงให้เป็นลำแม่ฮะ ไปดูหน่ออื่นบ้างดีกว่า มีหน่อไหม มีหน่อไหม ใส่วาล์วสามทางแล้วก็วาล์วปิดเปิด ใส่สามทางอันนึงใส่วาล์วปิดอันนึง โอ้โห หน่อนี้ฮะหมอเลี้ยงลำแม่แล้วดูดิน ดินเหมือนยังแฉะๆอยู่ตรงกลางนะฮะ ยังโอเคอยู่ แต่ว่าเราต้องลดแล้วอ่ะมัน เข้าสู่อาทิตย์ที่สองแล้ว นะครับ ส่วนอื่นๆครับ นอกจากมี ไผ่แล้วหญ้าก็ตามมานะครับ อืมตรงนี้ฮะ
หน่อกล้วยน้ำว้าเนี่ยเอามาจากในบ้านเนี่ย
ครับแม่ กองฟางกองนี้ฮะซื้อมานะ ส่วนตรงนี้นะคุณนายคุณนายมณี นะครับ อันนี้คือช่วงบ่ายนะครับผม ของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ นะครับ วันนี้ที่เอา ฟางนะครับ มาคุมกก นะ สี่แถวนี้นะฮะ จะเป็นหม่อนนะครับผม โน่นตรงนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ มีเกือบเกือบสามสิบต้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหม่อนอีกครับ สามแถวตรงนั้นจะทำซุ้มนะครับ ส่วนตรงโน้นนะเป็นป่าไผ่นะครับผม สามร้อยกว่ากอครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นกล้วยน้ำว้า เอ้ย กล้วยหอมทอง เราคุมหมดเลยครับ คุมเสร็จแล้วก็เปิดน้ำครับ ให้มันมีความชุ่มชื้นนะฮะ เพื่อรักษาความชื้นเอาไว้ในดินนะครับ สังเกตได้อย่างตัวนี้นะครับ มีน้ำอยู่นะฮะ ด้านล่างอย่างนี้ ก็ฟางเนี่ยหรือวัสดุอื่นที่มัน กิ่งไม้ใบไม้เนี่ยครับ เรามาคลุมที่กกหลังจากรดน้ำแล้วเนี่ยมันจะช่วย นะครับในเรื่องของการดัก ความชื้นนะฮะของ ไอระเหยของน้ำเนี่ยเวลาพระอาทิตย์ มาทำงานเนี่ย เมื่อเรารดน้ำไปแล้วนะถ้าเกิดว่า แต่ก่อนเนี่ยมันก็จะระเหยไป กากาแล้วก็ซึมลงดินถูกไหมครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนวิธี โดยการที่ หาวัสดุอื่นไม่ใช่ฟางก็ได้ฮะเป็นหญ้าเศษอะไรก็ได้วัชพืชอะไรก็ได้ มาคลุมไว้ครับเพื่อป้องกัน ความชื้นฮะไม่ให้ระเหยไปกับอากาศนะครับ วิธีนี้ฮะเป็นวิธี ดั้งเดิมครับตั้งแต่สมัย เรียนประถมนะครับ แต่ว่า หลายคนครับ อาจจะลืมครับผมเองก็ลืม หรือ มีเหตุผลอื่นก็คือเรา ยังไม่มีเวลามาทำนะครับผมได้แต่ดึงน้ำไว้ก่อน วันนี้นะฮะต้องขอบคุณ นู่นนะผู้ให้การสนับสนุนอย่างดีฮะครอบครัว ทำเกษตรครับครอบครัวต้องสนับสนุนครับ เป็นกำลังใจที่ดี นะครับ บรรยากาศนะครับ สี่โมงสี่สิบ พื้นที่โล่งตรงนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ ถึงตรงนี้ ว่าจะปลูกหม่อนอีก ระยะชิดเลย แต่ว่าจะเป็นแถวนะฮะทำไม่สูง ไม่ทำซุ้มนะฮะ แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าจะทำได้หรือเปล่าหรือว่าจะทำมะกรูด อีกทีหนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็ เป็นแผนเอาไว้นะครับส่วนทำ มันจะเป็นอะไรเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ต้องมีแผนเอาไว้ก่อนนะครับ กล้วยครับเรื่องของกล้วย ผมเก็บของกัน โอ้เห็นนะฮะ นี่ครับ มันเบอรี่ครับ ต้นแค่นี้ฮะดูแลดีๆก็มี ผลนะฮะให้แล้วนะครับ อาจจะมีสั่นไหวบ้างนะครับเพราะว่าเดินนะฮะไม่ได้ใช้ เครื่องมือช่วยในการ ควบคุมการสั่นนะฮะสวยเลยไหมฮะ นะฮะตัดแต่งครับอันไหนที่มันหักมันไหนมันเหี่ยวมันแห้งครับ เอาออกมาครับตัดออกแล้วก็มาหมกที่กก ทำเหมือนกันนะครับ นี่ฮะวิธีนี้ฮะลดการคายน้ำ นะครับ นี่มีหน่อแล้วครับ ตอนนี้สามหน่อ นะฮะน้ำว้าหลังบ้าน อืม อันนี้ฮะ ระบบน้ำหยดครับยังหยดอยู่เลย บรรยากาศครับ แถวนี้นะฮะน่าทำกระท่อมได้อันหนึ่งนะเนี่ย ไว้นั่งดูตรงกลางฮะ นี่ฮะทุกกอนะครับหมกเรียบร้อยคุมเรียบร้อยแล้ว อาทิตย์หน้าก็ตัดหญ้าอย่างเดียวครับ ตอนนี้ต้นเล็กครับถ้าเกิดคุมมาแล้วเห็นไหมครับ ดินมันจะออกมาดินมันจะดูเปียกๆนะฮะตรงนี้ เปียกๆนะฮะ มัน จะทำให้ดินมันชุ่มชื้นมากขึ้นฮะเพราะว่า โตไว เพราะว่า ความชื้นจากดินนะครับ แล้วก็ปุ๋ยใช้เป็นมูลสัตว์ครับเป็นขี้วัว อย่างอื่นยังไม่ได้มาใส่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อ หน่อไม้ เคยเห็นหน่อไม้ไหมฮะ หน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะฮะ กอนี่ฮะ กอใหญ่ๆชึบ มีไหมเอ่ย กอนี้ไม่มีฮะ มันโตหมดแล้ว กอนี้ไม่มี กอนี้ล่ะ มีไหม มี เห็นไหมฮะ มีอยู่หน่อนึง อยู่ไกลซะด้วย แต่อันนี้ก็เราก็จะเลี้ยงไว้นะครับ นั่นเป็นลำแม่ นะครับ พาเดินมาถึง ฝั่งนี้นะครับ พยายามค่อยๆเดินให้ ไม่สะดุด ให้สั่นสะเทือนน้อยที่สุดนะฮะ นี่ฮะ กล้วยหอมทองครับ ตัด แต่งกิ่งนะฮะ เหลือ สามถึงห้าใบนะครับ แล้วก็มะม่วงที่กล่องนะครับ ต่อไปเป็นพิธีเปิดนะฮะ จะเปิดวาล์ว ในเวลาเปิดวาล์วรดน้ำต้นไม้แล้วนะครับ เวลาจะหมดละ อึ๊บ ขอใช้สองมือ อึ๊บ น้ำออกมาเนี่ยน้อยฮะ แต่เดี๋ยวจะไปปิด ไปปิดวาล์วตรงป่าหม่อนก่อน เดี๋ยวมาให้ดูว่าหลังปิดตรงป่าหม่อนแล้วน้ำจะไหลแรงแค่ไหนนะครับ หลังจากปิดวาล์วของต้นหม่อนแล้วนะฮะ เอ๊ะ ทำไมน้ำมันไหลไม่แรงเลย เฮ้ยนะฮะ เจ้าของ เจ้าของที่ฮะ
คนทำมีดแม่หายอ่ะ มันอยู่แถวกอต้นต้นอ่ะหาไม่เจอ
มีด
อ่ะช่วยหาหน่อย
เดี๋ยวไปหามีดก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ